นี่คือ micro brand นะแล้วก็เป็น micro brand ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงที่ประเทศสิงคโปร์นะฮะเพราะแต่ละรุ่นที่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะทำจำนวนไม่มากแล้วก็ขายดี ส่วนใหญ่ก็จะขายหมดในเวลาอันไม่นานนะ ขอเชิญเพื่อนๆที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกแฟนเพจ Facebook ของผมได้นะครับ ในกลุ่มเราก็จะมีการจัดกิจกรรม จัด Meet and Greet แจกของรางวัลเป็นช่วงๆ อาจจะมีการจัดงานประจำปีนะฮะ ดังนั้นถ้าใครสนใจจะเข้ามาร่วมก็ติดตามที่ลิงก์ที่เราจะแปะไว้ให้นะฮะ สมัครกันมาแล้วเราก็เจอกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SSC Watch Talk นะฮะวันนี้เอา Feynman มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักอีกแล้วนะฮะ Feynman เป็นนาฬิกา micro brand จากประเทศสิงคโปร์นะฮะเป็นของเพื่อนผมเองนะฮะเป็นนาฬิกา micro brand ที่มาแรงที่สิงคโปร์นะเพราะแต่ละรุ่นที่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะทำจำนวนไม่มากแล้วก็ขายดี ส่วนใหญ่ก็จะขายหมดในเวลาอันไม่นานนะ ซึ่ง Feynman เนี่ยเขาก็จะมีหลายหลาย คอลเลกชันนะฮะซึ่งหนึ่งในคอลเลกชันของเขาเนี่ย นะ นี่จะเป็น Fjorde นะฮะคอลเลกชัน Fjorde นะฮะตัวนี้ก็คือเป็นนาฬิกาทรงกลม ซึ่งเขาไม่ค่อยได้ทำนะส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นนาฬิกาทรงเหลี่ยมนะฮะซึ่งพอทำมาเป็นนาฬิกาทรงกลมเนี่ยมันก็จะดูพูดง่ายก็คือเป็น traditional หน่อย เพราะปกติทรงเหลี่ยมของเขาก็จะเหลี่ยมแบบไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขานะฮะแต่หลังๆมานาฬิกา micro brand เขาก็พยายามจะหาแสวงหาตัวตนของเขา อย่าง Feynman ตัวเขาเองเนี่ยตัวตนที่ชัดเจนของเขาคือเข็มนะทุกๆรุ่นของเขาเข็มเนี่ยจะมีความโดดเด่นแตกต่างนะฮะอย่างตัวนี้มันเป็นแบบ 2 เข็มครึ่งนะฮะ ตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่ตัวเข็มวินาทีเนี่ยเขาก็จะมีรูปทรงที่แปลกตานะฮะซึ่งมันก็เป็นสะท้อนถึงตัวตนของเขานะฮะนั้น Feynman เนี่ยที่ประเทศสิงคโปร์ก็ขายดีมากนะอย่างรุ่นที่อยู่บนมือผมเนี่ยจะเป็นรุ่นพิเศษรุ่น limited นะฮะหน้าปัดสีฟ้าแล้วเป็นฟ้าแบบไม่ใช่ฟ้าธรรมดานะฟ้าแบบสวยงามพอสมควรนะฮะ limited ทำ limited แค่ 50 เรือนนะฮะแล้วสายที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นสายแบบออกทางโบราณหน่อยนะฮะขึ้นบนข้อมือแล้วเนี่ยมันก็จะสวยงามแบบวินเทจนะฮะเพราะว่าสายมันเป็นสายแบบสไตล์วินเทจนะครับ ซึ่งปกติสายแบบนี้เขาจะทำเป็นสายผ้ากันซะส่วนใหญ่นะฮะตัวนี้ทำกันมาเป็นสายหนังนะแล้วก็ขึ้นคอแล้วมันก็แลดูสวยงามนะฮะเครื่องเนี่ย ใช้ <coughs> เป็นเครื่อง ETA นะฮะ2895นะฮะแล้วก็เป็นกลไกแบบ 2 เข็มครึ่ง ตัวเรือนเป็น stainless steel 40 มิลนะฮะแล้วก็กระจกก็เป็นกระจก sapphire นะฮะตัวนี้เขาผลิต 50 เรือนนะฮะเป็น limited edition นะฮะแล้วก็มีตัว <coughs> ตัวนี้ผลิตน้อยลงไปอีกนะ30 เรือนหรือ 35 หรือ 30 เรือนนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็เช่นเดียวกันก็จะเป็นสายหนังแบบพิเศษนะเขาก็จะมีตัวธรรมดานะฮะตัวธรรมดาเนี่ยสเปคเหมือนกันนะฮะเพียงแต่ว่าจะเป็น stainless steel แล้วก็สายจะเป็นสายยางนะฮะ40 มิลเหมือนกันใช้เครื่องตัวเดียวกัน 2895 นะฮะเป็น2เข็มครึ่งเหมือนกันกระจก sapphire เหมือนกันนะฮะนั้นการขึ้นข้อเนี่ยเนื่องจากว่าสายยางกับสายหนังเนี่ยที่ให้มาเนี่ยสเปคมันค่อนข้างแตกต่างนะฮะนั้นพอเวลาขึ้นข้อมาแล้วเนี่ยอารมณ์มันก็ค่อนข้างแตกต่างนะฮะตัวนี้พอขึ้นข้อแล้วเนี่ยมันจะดูสปอร์ตกว่ามันจะดูแบบ สมบุกสมบันมากกว่านะฮะแล้วก็ผมว่าน่าจะใส่ง่ายกว่านะฮะยังไงก็ตามมาอยู่ที่ความชอบส่วนตัวแต่ถ้าถามผมจะชอบเรือนนี้มากนะฮะเพราะว่าหน้าปัดสีจะสวยมากนะฮะนั้น micro brand หลังๆมาก็แต่ละยี่ห้อก็พยายามแสวงหาตัวตนของตัวเองนะแต่ละยี่ห้อก็พยายามที่จะมีนาฬิกาใหม่ๆออกมาอวดสายตาของ ผู้บริโภคทั่วๆไปนะครับอย่างนาฬิกาตัวนี้เนี่ยนะก็ตั้งมาราคาก็ไม่ถูกไม่แพงนะอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทมีทอนนะฮะ นะถ้าเพื่อนๆสนใจนาฬิกา micro brand เนี่ยตอนนี้ก็ศึกษานะฮะส่วนใหญ่เขาจะค้าขายกันในอินเทอร์เน็ตก็มีนะฮะแล้วก็ในร้านก็จะมีบ้างนะอย่างตัวนี้นะที่ร้านของผมก็มีวางอยู่นะแต่เราก็ไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายอะไรหรอกก็พอเขาเป็นเพื่อนกับผมก็เขาก็อยากจะลองมาวางไทยดูแล้วผมก็เอาให้เขามาวางนะฮะวัตถุประสงค์จะมาบอกเพื่อนๆว่า นี่คือ micro brand นะแล้วก็เป็น micro brand ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงที่ประเทศสิงคโปร์นะฮะ หลังจากนี้เนี่ยเขาจะมีเปิดตัวใหม่ๆเข้ามาในอนาคตเขาจะมาเปิดตัวในประเทศไทยนะครับก็ผมก็จะแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบแล้วก็อาจจะมาจัด gathering มานั่งดูนาฬิกากันนะฮะก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งกำลังมาแรงที่สิงคโปร์ตอนนี้นะฮะตัวที่เขาขายดีมากๆนะตอนนี้เป็นนาฬิกาควอตซ์นะซึ่งไม่น่าเชื่อว่าขายดีมากๆนะเพราะทรงที่สวยงามแล้วก็หน้าปัดที่สวยงามนั่นเองนะทำให้ นาฬิกาควอตซ์ของเขาเนี่ยก็ขายค่อนข้างดีแต่เขายัง เพิ่งเปิดตัวนะฮะนาฬิกายังนี้ไม่มีมาเลยนะอย่างตัวนี้ผมก็เอามาอวดเพื่อนๆให้ดูนะฮะ ชอบไหมครับ ก็ประมาณนี้นะฮะกับ Feynman นะฮะ micro brand จากประเทศสิงคโปร์ ชอบไม่ชอบคลิปผมฝากคอมเมนต์นะชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ